ว่าน
ที่สุดไม่ได้หรอก
ว่านคนหลายขนาดเลยพวกอสมเพิ่น พยาบาลผู้ซอยอสมมา เฮ็ดถังขยะบ่
ผู้ใหญ่บ้านมาหอนเนี่ยวัน
เออมาเอา กับผู้ผู้หญิงสองคนเนาะพรสวรรค์กับอัน นุกัน
ไปเลย แต่ใบคนมาทำเขาทำความสะอาดด้วยใช้นี่เหรอ
อืม
หรือว่าฟ้าเหรอ
โอ้มันมือมือ
เมื่อวาน
มืออโลนะแม่เยอะเขาเขาไม่ยินอยู่หนาเนาะ แต่คุยอยู่ไหนฉันก็ได้ยินอยู่เป็นเสียงแต่ว่าว่าเพ้อเท่านั้นละ เขาเพ้อเท่านั้น
มันทำ
เปิดประตูออกมาถามเรา
มันทำความสะอาดได้เฮ็ด
ไม่เข้าแล้ว
เฮ็ดคอกเฮ็ดคอกใส่ขยะ แบบปีก่อนแบบปีก่อนเห็นเฮ็ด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 อยู่หั่นเฮ็ดปีก่อน เฮ็ดแล้วก็ถ่ายรูป
เป็นอันนั้นนะ
สิไปลาวกันหลวงพ่อ
เป็นปุยมา
ไป
เออ
มันเนี่ยสมมติต้องมีผลงานเลย
เออ ก็ปุ๋ยหมักปีนี้เฮ็ดสี่เพิ่นอยู่เทิงๆก็หนึ่งอยู่เทิงใต้สาม โอ้ยปุ๋ยหมักอาตมาเฮ็ด อยู่ทางใต้เห็นบ่
มันแม่เขาขึ้นเงินเดือนให้เจ้าใช้ซื่อๆปันไดได้
ใส่ ใส่อันนั้น
อืม
เฮ็ดใส่ไอ้
จัดการเจ้า
อิหยังก็อ่างปูนตัวนั้น ปุ๋ยหมักคักๆเลยนะตัวนั้น
พอคิดว่าใหม่บ่ได้มากกว่ามื้อนี้
ฝนตกเขาเลยจะไป
มา
เขาเลิกแล้ว
มา
เขาเลิกแล้ว เขาไปเอากอยแล้วเขาสิเฮ็ดกอยบัดนี้
เศร้าแล้วบ่เฮ็ดทำไม
เศร้าตัว
มีเรื่องใหม่
พอยกเพชรอยู่มื้อนะก็ไปงานเกษียณ อยู่กศน
มันมีโพดหน่อไม้แต่ว่า เขาจะขายให้แซวๆแต่ว่ารอบ่เฮ็ด
เราข้างเนาะ
อ่า
ไม่ปีไร
เขาก็จะเฮ็ดเวียกของเขานี่แหละพวกรอพวกล่า
ของเขาตกโสดก็ไปสูดได้ถึงคุณ
นั่นแหละ
ค่ะเดิมไปยกกันลงไป
เขาก็จะเฮ็ด
หาเห็ด
เวียกของเขาหั่นแหละ
เออ
ไปโล
เขาจะเฮ็ดเวียกของเขาแหละ
โอ้ก็จะมาตื่นเพื่อคนสำแสกๆนี้
มีไปเลย
เออ
แต่กับพี่นอนหนาวเนี่ย
มันไปครับเออ
กันไปหาเห็ดแต่ว่าคนตก
นี่ล่ะ
ไข่เยอะถ้าไปผู้เดียวอย่าไปนะจะมื่นก็ที่เห็นตา
รอกับล่ายังว่า
กับหลาน
เฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ก็รอล่าแหละ
อืม
ยายสำราญ
อืม
ยายนกกียาย งัดนี่แหละตัวตั้งตัวตี
เชื่อว่าบางให้หาหาหาให้ชื่อเขาเหมือนจู ไปหาอยู่แถวข้างแถวปลาย
มียายตุนน้ำ
หามาแก่ทำเมืองก็จะเป็นอย่างอื่นเด้อ
เออ
โอ้ยโทษสิได้
อยู่กับคุณไปผูก
มีจักเพิ่มมือมาลุกตุกติกมีจักเมื่อเออ
มันหก
ก่อนแม่
ข้างนึงเด้อ ไม่ก็ไม่เด้อ
พร้อม
จอดเอา
มาซื้อก็มันก็มีผู้ เฮ็ดมา
ไปของง่ายแล้วตัวสิได้เงินอัน
เอามาขายก็มี เฮ็ดมาดีแหน่บ่ดีแหน่
ข้าวเหรอ
ซ่อมมาดีก็มี
อืม
มาก็มาล้างโอ้ย
นั่น แล้วถ้าถ้าถ้าทำไมสั่งแล้วมันเป็นนั่นน่ะ
อืม
ถ้าเลาะขายแล้วงามโพดถ้าสั่งแล้วเอาโลดโพดจังไรเขาก็ซื้อกูแล้วนะทั้งที่คนเฮานะ
<laughs>
สั่งเขาเนาะ
เออ
เขาก็อีหมอตัวเลย
อืม มันพวกไปเลาะหาเห็ดไข่ เลาะหาเห็ดไข่ตะกี้เนาะกับกับสิบบาทกระทุงนะ ไม่ตั้น
ทำไมมันจะต้องโทรหาสั่งมันมีผู้สั่ง
อืม งามประชันเราหายเหรอเมื่อเมื่อกูสั่งแล้วเอามาให้เขาจะได้มืออื่นอยากเห็ดเพื่อป่นมาบ้านนี้ เออ
แล้ว
ใส่เบิดติ
เออ
เป็น
มันสั่ง สั่งแล้วมันตั้ง ไหนฟองเหรอมันตะการ
จั่งใดเขาสิได้ขายอยู่แล้ว
มันขายอยู่แล้วแล้วเขาสั่งแล้ว
<laughs>
ตอนเราขายหวยงามโพดอืม
หน่อไม้งามๆเด้อ
อืม
โอ้ก็พอจะได้เลยก็พอจะได้สาวาดเขาก็ได้
สั่งหาเห็ดค่ะ หาเห็ด หาเห็ดเอาฮอด